สวัสดีครับมาดูผลนิเคอินะครับของวันพฤหัสที่หนึ่งนะครับจะเป็นชุดสองตัวบนนะครับนิเคอินี่ผมจะยืนใช้เลขชุดที่หกเป็นหลักนะครับ เลขของวัน รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับเลขของวันพฤหัสคือเลข 54 นะครับ คำว่าขึ้น ยี่สิบสี่ ตัวคือเอา ห้าสิบสี่บวก ยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบแปดนะครับลง ลด ลดลงห้าลดลงยี่สิบสี่คือห้าสิบสี่ลบยี่สิบสี่ได้สามสิบจะเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับว่าตอนกดจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งตัวสองตัวตัดได้นะครับก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ นิเคปิดรอบเช้าคือปิดที่ 59 ครับก็ถูกต่อเนื่องกันมาอยู่นะครับ ส่วนใน Facebook กับ YouTube ผมจะลงเฉลี่ยแบ่งปันกันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทนะครับ ตามกดกันได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบนะครับแจ้งเหมือนเดิมนะครับ รอบเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ ลักษณะตามแดงตารางในรูปนะครับแล้วก็ เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดแนะนำมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับเพราะยังไงก็ต้องมีหลุดครับแนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือถ้าหลุดคือให้หยุดก่อนหนึ่งวันนะครับ รอมันถูกแล้วค่อยอัดเอาช่วงถูกครับเพราะอัดช่วงถูกคือได้กำไรครับโอเคนะครับ